เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ลุกเป็นไฟ หลี่เหยาในที่สุดตกลงทำตามแผนการของเพิงไห่ พี่น้องทั้งสองช่วยกันออกเงินทุนคนละส่วนเพื่อก่อตั้งสำนักใหม่ ด้วยวิธีนี้หลี่เหยากับเพิงไห่เท่ากับลงเรือลำเดียวกันแล้ว ทั้งสองเพิ่มการมีผลประโยชน์ร่วมกันเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ความสัมพันธ์ยิ่งสนิทแน่นแฟ้งมากกว่าเดิม ซึ่งล้วนแต่เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายโดยในนามแล้วเพิงไห่เป็นประมุขของค่ายสำนักใหม่นี้ ส่วนการดำเนินงานประจำวันของสำนัก แน่นอนว่าจะได้รับการจัดการด้วยฝีมือของซางเทียงหลิง ซึ่งความจริงไม่มีกิจธุระอันใดให้ต้องจัดการมากนัก เนื่องเพราะนี่เป็นค่ายสำนักที่เน้นการลงทุน โดยพื้นฐานแล้วไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากเกินไป กิจการส่วนใหญ่มุ่งไปที่การลงทุนในสำนักอื่นเพื่อสร้างผลกำไรแน่นอนว่าเป้าหมายการลงทุนในปัจจุบันก็คือสำนักขุนเขาทะเล เงินส่วนใหญ่ที่หลี่เหยาได้มาจากเมืองมังกรอสรพิษนำไปลงทุนในสำนักใหม่นี้ และกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับสอง นอกจากนี้มันยังแบ่งเงินสองก้อนทิ้งไว้ให้แก่ท่านปู่หวัง และอาจารย์ผู้นำทางจิตวิญญาณซุนเปียว ยังมีโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองแห่งเมืองฝูเกอ หลี่เหยามอบเงินส่วนหนึ่ง และขอให้ซางเทียงหลิง ช่วยจัดตั้งกองทุนพิเศษ เพื่อใช้ปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอน และช่วยเหลือนักเรียนจากครอบครัวยากไร้ ที่มีความสามารถในการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียร หลังจากใช้เวลากว่าหนึ่งวันเต็ม ในการจัดการเรื่องราวจุกจิกเหล่านี้ หลี่เหยาก็รีบร้อนกลับไปยังวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงทันที หลายวันหลังจากนั้นหลี่เหยายุ่งวุ่นวายมากทางหนึ่งมันต้องทำความคุ้นเคยกับผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยที่เพิ่งเข้าร่วมกับภาควิชาหลอมสร้างโดยเร็วที่สุด ยอดฝีมือผู้อาวุโสเหล่านี้ แต่ละคนมีนิสัยใจคอที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แบบฉบับการหลอมสร้างก็ล้วนแตกต่างกันทั้งหมด หลี่เหยาหนึ่งทำความคุ้นเคย อีกทางหนึ่งศึกษาเรียนรู้จากพวกมันได้รับประโยชน์มากมายอย่างคาดไม่ถึงด้วยความเร็วมือที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ความสามารถในการหยั่งรู้อาวุธวิเศษทุกชนิดโดยธรรมชาติ รวมถึงแนวคิดการแก้ไขดัดแปลง พิสดารทุกประเภท ทำให้มันได้รับความชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนอย่างง่ายดาย ขณะเดียวกัน หลี่เหยายังอาศัยอิทธิพลของหมานหยวนหมานชิวผู้เป็นอาจารย์ เสนอแผนการส่งเสริมเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรให้แก่ผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เนื่องจากวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงใช้เงินลงทุนจำนวนมากไปกับภาควิชาหลอมสร้าง แน่นอนว่าพวกมันก็คาดหวังว่าภาควิชาหลอมสร้างจะสามารถสร้างผลงานได้ ในฐานะอาวุธวิเศษชิ้นแรกที่มีมูลค่าทางการค้า ซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาในภาควิชาหลอมสร้าง เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรได้รับการสนับสนุนด้วยทรัพยากรของสถาบัน โดยไม่พบปัญหามากนัก ด้วยเหตุนี้เองเมื่อพรรคปานเหินรุกกระหน่ำกดดันจากทุกด้านไม่ว่าห่วงโซ่เงินทุนผู้จัดหาวัตถุดิบหรือตัวแทนจำหน่ายพยายามกระชับบ่วงร้องคอของสำนักขุนเขาทะเลเข้ามาทีละก้าวพายุขนาดใหญ่กว่าก็กำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆภายใต้ความสงบที่ฉากหน้าสามวันให้หลังสายฟ้าแรกที่ก่อตัวขึ้นในพายุใหญ่ในที่สุดก็ผ่าเปรี้ยงลงมา สหายนักศึกษาหลีเหยาหนีห่าวข้าคือนักข่าวของวารสารฉบับพิเศษนักล่าแห่งสมาคมนักล่าอสูรเรียกว่าเกาเชียหมาน ขอขอบคุณที่สละเวลาให้สัมภาษณ์ เมื่อเห็นหญิงสาวผมสั้นในชุดล่าสัตว์ทะมัดทะแมงปรากฏขึ้นตรงหน้าหลี่เหยายังต้องแอบแลบลิ้นอย่างตื่นตะลึงมันทราบแต่แรกว่าดาบอสูรเพิงไห่และซางเทียนหลิงจะต้องลงมือแต่ก็ไม่เคยคาดฝันว่าจะเฉียบขาดดุดันและทรงพลังถึงเพียงนี้นักล่าอสูรเป็นอาชีพที่พิเศษมากในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรพวกมันเป็นนักล่าสัตว์อสูรมืออาชีพที่สุด พลังฝีมือของพวกมันอาจไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแต่พวกมันมีประสบการณ์ในการล่าสัตว์อสูรที่โชกโชนที่สุดถนัดจัดเจนทักษะการเอาชีวิตรอดในป่ามีประสิทธิภาพในการล่าสัตว์อสูรสูงกว่าผู้บำเพ็ญตนทั่วไปมากสำหรับผู้บำเพ็ญตนทั่วไปเช่นหลี่เหยาติ้งหลิงตังและกวนซงการล่าสัตว์อสูรเป็นเพียงวิธีการฝึกฝีมือและสร้างรายได้ แต่สำหรับนักล่าอสูรมืออาชีพเหล่านี้การล่าสัตว์อสูรเป็นทั้งเป้าหมายสูงสุดและเป็นเครื่องเติมเต็มความพึงพอใจสูงสุดไปด้วยในตัวอาจกล่าวได้ว่าสมาคมนักล่าอสูรเป็นกลุ่มการต่อสู้ที่เกิดจากการรวมตัวกันของนักล่าที่ดุร้ายกระหายเลือดเช่นนี้เองสำหรับนักล่าวารสารฉบับพิเศษของสมาคมนักล่าอสูรเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากนอกจากนี้ยังมีอิทธิพลอย่างสูงในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรทุกๆวันจะมีการเผยแพร่ข่าวสารล่าสุดในทุ่งร้างใหญ่ตลอดจนเคล็ดลับในการล่าสัตว์อสูรและเอาชีวิตรอดและแน่นอนว่าบทความแนะนำอาวุธวิเศษย่อมจะเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้มีผู้บำเพ็ญตนมากมายที่นิยมอ่านนักล่าทุกฉบับเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์การล่าสัตว์อสูรและเคล็ดลับ การช่วยชีวิตสำหรับการออกผจญภัยในทุ่งร้างใหญ่ ยอดขายของนักล่ายังสูงกว่านิตยสารอาวุธวิเศษมีชื่อทั้งสามฉบับนั้นเสียอีกและในสายตาของผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าอีกด้วยนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ของนิตยสารอาวุธวิเศษทั้งสามล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธวิเศษแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธวิเศษไม่แน่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดและการต่อสู้ในป่าบางครั้งบทวิจารณ์ของพวกมันก็มีค่าเท่ากับการ ถกยุทธยุทธการบนกระดาษเท่านั้น แต่สำหรับนักข่าวและนักวิจารณ์ของนักล่า พวกมันล้วนเป็นนักล่าอสูรที่มีชื่อเสียงในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร บทวิจารณ์อาวุธวิเศษของพวกมันอ้างอิงจากประสบการณ์ต่อสู้จริง ผ่านการเคี่ยวกรำด้วยโลหิต และบทเรียนอันเจ็บปวดนับไม่ถ้วน กว่าจะสรุปออกมาเป็นตัวอักษร หากเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรได้รับการรับรองจากนักล่า จะสามารถกวาดล้างอิทธิพลเชิงลบที่เกิดจากนิตยสารอาวุธวิเศษทั้งสามเล่มในทันที สหายนักศึกษาหลีเหยาได้ยินมาว่าเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว เจ้าเคยติดอยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาฟ้าคำราม ในอาณาเขตมืดมนกว่าสิบวันสิบคืน และในที่สุดยังพาตัวเองกลับมาได้อย่างปลอดภัย เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากค่ายฝึกฟ้าคำรนว่าจริงแท้แน่นอน มิหนำซ้ำยังมีการกล่าวกันว่า ชุดรบผลึกวิเศษของเจ้าได้รับความเสียหายร้ายแรงตั้งแต่ช่วงต้นๆ เท่ากับว่าเจ้าใช้ดาบเล่มเดียวเอาชีวิตรอดนานถึงสิบวัน เกาเชียหม่านก่อนที่จะมาทำการสัมภาษณ์ได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี ดังนั้นว่ากล่าวอย่างฉะฉานด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เรื่องความสำเร็จอันน่าทึ่งของเจ้าแพร่สะพัดไปทั่วโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร ผู้อ่านจำนวนมากของนักล่าล้วนกระหายใคร่รู้เป็นอย่างยิ่ง ว่าเจ้าซึ่งเป็นเพียงผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชี สามารถอยู่รอดได้อย่างไร โดยที่ไม่มีแม้แต่ชุดรบผลึกวิเศษ หลีเหยากระแอมไอแห้งๆในลำคอ หยิบเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรที่มีร่องรอยเสียหายเล็กน้อย ออกมาจากแขนเสื้อ กล่าวว่า เมื่อตอนที่ข้าอยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาฟ้าคำราม ต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง มิหนำซ้ำยังหลงทางข้าถึงกับหมดหวังไปแล้วด้วยซ้ำ แต่โชคดีที่ข้ายังมีอาวุธวิเศษที่ข้าประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเองชิ้นหนึ่ง ช่วยให้ข้าซึ่งเป็นเพียงผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชี สามารถหลีกเลี่ยงจากสัตว์อสูรที่ทรงพลังและอันตรายทุกประเภท สามารถหลบหนีเอาชีวิตรอดอยู่ในอาณาเขตมืดมนที่น่าสะพรึงกลัว ทุกอย่างล้วนต้องขอบคุณอาวุธวิเศษชิ้นนี้ คำพูดของหลี่เหยาเป็นความจริงครึ่งหนึ่งและเท็จครึ่งหนึ่ง ซึ่งความจริงในส่วนลึกของเทือกเขาฟ้าคำราม มันกลืนกินแก่นโลหิตหัวใจของราชามังกรราชสีห์กายพันธุ์ลงไปทั้งหมด และภายใต้สภาวะกดดันอย่างสุดขั้วจากแรงระเบิดของเม็ดพลังอสูรของมังกรราชสีห์กายพันธุ์กับจำลองสภาพแวดล้อมที่มีแรงกดดันสูงเป็นพิเศษตามคำบอกเล่าของผู้คิดค้นวิชาพันค้อนร้อยหลอมแห่งสำนักร้อยหลอมโดยบังเอิญช่วยให้เคล็ดพันค้อนร้อยหลอมรุดหน้าอย่างก้าวกระโดดในคราวเดียว ไม่เพียงแต่พลังฝึกปือทะยานขึ้นไปยังด่านเหลียนชีขั้นที่สิบเอ็ดแต่ยังเพียบพร้อมด้วยสังขารร่างกายที่แข็งแกร่งทนทานกว่าผู้บำเพ็ญตนในระดับเดียวกันมาก มันยังมีที่พึ่งพาเป็นกลิ่นอายอันน่ากลัวของราชามังกรราชสีห์กายพันธุ์ที่แผ่ออกมาจากเกล็ดย้อนและซากกระดูกรวมถึงความช่วยเหลือของแหวนจักรวาลหลายประการเหล่านี้รวมเข้าด้วยกันจึงช่วยให้มันอยู่รอดปลอดภัยในส่วนลึกของเทือกเขาฟ้าคำรามได้นานถึงสิบวันสิบคืนแต่เรื่องที่ว่าเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรมีบทบาทสำคัญในกระบวนการทั้งหมดก็ไม่ใช่เรื่องโกหกหลี่เหยารับทราบแต่แรกว่าจะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์มันเองก็มีการเตรียมการล่วงหน้าเช่นกันถ้อยคำมากมายถูกคิดทบทวนในใจมาเป็นเวลาหลายวันคัดเลือกจุดสำคัญที่น่าตื่นเต้นออกมาบอกเล่าอย่างลื่นไหลไร้ช่องโหว่ทำเอาเก๋าเชียมานถึงกับพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า ในฐานะผู้สื่อข่าวของวารสารพิเศษนักล่าอันโด่งดังสตรีผมสั้นนางนี้ก็นับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้และการเอาชีวิตรอดในป่าผู้หนึ่งคอยตั้งคำถามจี้จุดสำคัญในเรื่องเล่าของหลี่เหยาอย่างแหลมคมเป็นระยะสิ่งที่หลี่เหยาเล่ามาล้วนเป็นความจริงเพียงปกปิดเนื้อหาบางส่วนเอาไว้แน่นอนว่าไม่กลัวคำถามของนางมันยังตั้งใจสร้างภาพของตนเองให้เป็นผู้บำเพ็ญตนด่านเหรียญชีขั้นที่เจ็ดที่พอมีฝีมืออยู่บ้างและมุ่งเน้นไปที่บทบาทของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรให้มากที่สุด สรุปแล้วเจ้ากำลังจะบอกว่าเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเป็นอาวุธวิเศษที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเอาชีวิตรอดในป่าใช่หรือไม่ เก๋าเชียมานก็ให้ความสนใจไม่น้อยเช่นกันนางในฐานะผู้มีประสบการณ์ในการต่อสู้จริงนับครั้งไม่ถ้วนย่อมมองเห็นได้ถึงคุณค่าของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูร คุณหนูเกาท่านลองดูด้วยตัวเองจะดีกว่า หลี่เหยาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดียามนี้พาเก๋าเซียมานไปยังสนามฝึกการต่อสู้จริงของภาควิชาวรยุทธ์ซึ่งจำลองสภาพแวดล้อมในทุ่งร้างได้อย่างสมบูรณ์มีสัตว์อสูรหลายร้อยตัวถูกปล่อยไว้ภายในเก๋าเชียมานสวมเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรทำการทดสอบอย่างกระตือรือร้นเป็นเวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงนางพบว่าประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษนี้ยังเกินความคาดหมายของนางไปมากหลังจากการทดสอบสิ้นสุดลงยังคงมีความรู้สึกว่ายังไม่หนำใจเมื่อเห็นเช่นนี้หลี่เหยาหยิบเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรห้าเครื่องออกมาตั้งใจว่าจะมอบเป็นของกำนัลให้แก่ทีมงานผู้สื่อข่าวของนักล่าแต่เก๋าเชียมานปฏิเสธและจ่ายเงินซื้อเพื่อนำกลับไปทดสอบแทนหลี่เหยาย่อมไม่ปฏิเสธน้ำใจการที่จะให้นักข่าวกลุ่มนี้นำเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรกลับไปด้วยเป็นจุดประสงค์หลักของมันอยู่แล้ว เก๋าเชียหม่านมีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูงเพียงวันที่สองหลังจากกลับไปวารสารพิเศษนักล่าก็ได้ตีพิมพ์บทความกึ่งสารคดีเรื่องสิบวันในเทือกเขาอสูรซึ่งมุ่งเน้นความจริงที่ว่าหลีเหยามีพลังฝึกปรือเพียงด่านเหลียนชีขั้นที่เจ็ดและบทบาทอันยอดเยี่ยมของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรในตอนท้ายของบทความยังมีการประเมินโดยเก๋าเชียหมานเองและนักวิจารณ์บางคนของวารสารพิเศษนักล่าข้อสรุปของพวกมันแตกต่างจากนิตยสารอาวุธวิเศษทั้งสามฉบับมาก ในฐานะอาวุธวิเศษเชิงพาณิชย์ชิ้นแรกของนักหลอมสร้างน้องใหม่เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรยังคงมีความหยาบอยู่มากและมีช่องว่างให้สามารถปรับปรุงได้อีกมากอย่างไรก็ตามความคิดอันแยบยลในการหลอมสร้างออกมาเป็นแว่นตาข้างเดียวอาจเรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญของวงการอาวุธวิเศษสำหรับตรวจจับซึ่งความสำคัญข้อนี้โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งหมดยังคงไม่ได้เห็นอย่างถ่องแท้แต่อีกไม่นานจะไม่มีผู้ใดต้านทานกระแสการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ สำหรับผู้บำเพ็ญตนระดับสูงที่มีพลังการคำนวณอันน่าอัศจรรย์เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรอาจไม่มีประโยชน์ต่อมากนัก สำหรับผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำที่ออกเดินทางเป็นกลุ่มดูเหมือนจะไม่จำเป็นต้องให้สมาชิกทุกคนในกลุ่มสวมใส่เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรซึ่งเป็นความซ้ำซ้อนอย่างไรก็ตามหากเกิดเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำต้องพลัดหลงจากกลุ่มท่ามกลางดินแดนรกร้างป่าเถื่อนของทุ่งร้างใหญ่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการมีเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรติดตัวจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของพวกมันได้อย่างมาก แม้ว่าบทความนี้จะถูกเขียนลงในหน้ารองของนักล่าแต่การให้คำประเมินอย่างสูงมากก็ดึงดูดความสนใจของผู้อ่านไม่น้อยในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่เป็นสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายทุกฝีก้าวสถานการณ์อาจเปลี่ยนพลิกได้ทุกเมื่อผู้ใดสามารถรับประกันได้ว่าจะไม่มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นเมื่อเผชิญกับสัตว์อสูรที่ทรงพลังกลุ่มล่าก็อาจถูกโจมตีจนแตกกระจัดกระจายกันไปสมาชิกหลายคนอาจพลัดหลงอยู่คนเดียวและรอคอยการช่วยเหลือตามลำพังสถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในการล่าสัตว์อสูรในทุ่งร้างใหญ่อาวุธวิเศษที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดได้อย่างมากสวมใส่สะดวกสบายมีหนำซ้ำราคาไม่แพงผู้ใดจะปฏิเสธของดีเช่นนี้หลีเหยาฉวยโอกาสตีเหล็กทั้งยังร้อนรีบพัฒนาความร่วมมือกับทางสถาบันอย่างเต็มที่ในวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงไม่ต้องสงสัยเลยว่าภาควิชาวรยุทธ์มีอิทธิพลมากที่สุดและผู้ที่ต้องการเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรมากกว่าผู้ใดย่อมไม่มีใครเกินนักศึกษาภาควิชาวรยุทธ์ในบรรดาสองสหภาพนักศึกษาที่เป็นแกนหลักของภาควิชาวรยุทธ์ทางด้านชุมนุมหมัดเหล็กติงหลิงตังเป็นทั้งประมุขเก่าและเป็นอาจารย์ผู้สอนในปัจจุบันด้านอำนาจอิทธิพลของนางไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึง ทางด้านหอลายดาบยังง่ายดายยิ่งกว่า ดาบอสูรเพิงไห่เป็นบุคคลในตำนานเพียงผู้เดียวที่เคยนำพาหอลายดาบมีชัยเหนือชุมนุมหมัดเหล็ก หากมันบอกให้ไปทางตะวันออก รับรองว่าไม่มีชาวหอลายดาบคนใดไปทางตะวันตกเป็นอันขาด ภายใต้การสนับสนุนของคนทั้งสอง ทางสถาบันก็เปิดไฟเขียวให้แก่โครงการเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรตั้งแต่แรก ประกอบกับผลงานอันบ้าคลั่งของหลีเหยาในภาคเรียนที่แล้ว หลายคนยังจำได้ดีถึงคะแนนหน่วยกิตที่พุ่งทะยานไม่หยุด และสิ่งที่มันสวมใส่ในตอนนั้น อาวุธวิเศษสีแดงที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนชิ้นนั้น เครื่องตรวจจับสัตว์อสูร ห้าร้อย ชุดแรกถูกขายให้กับวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงในราคาที่ต่ำกว่าราคาทุนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นทางสถาบันกำหนดคะแนนหน่วยกิตที่ต่ำมากในการแลกเปลี่ยน ทั้ง ห้าร้อย ชิ้นถูกนักศึกษาทำการแลกไปจนหมดภายในไม่ถึง สอง วัน ผลลัพธ์เป็นอย่างไรยังไม่ต้องกล่าวถึง แต่ยามนี้ปรากฏนักศึกษากว่า ห้าร้อย คน สวมใส่แว่นตาข้างเดียวสีแดงอ่อน เดินเฉิดฉายไปทั่วมหาวิทยาลัย ด้วยท่วงท่าไม่แยแส กรอบด้วยสภาวะข่มขวัญผู้คน เกิดเป็นภาพที่น่าประทับใจมากแล้ว ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าในอีกไม่กี่วันต่อมา เมื่อเรานักศึกษากลับมาจากการล่าสัตว์อสูรในทุ่งร้างใหญ่ เห็นได้ชัดว่าคนส่วนใหญ่มีประสิทธิภาพในการล่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เท่านั้นเอง เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรก็ทำให้วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงลุกเป็นไฟ